สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูในวิชาภาษาไทยกันนะคะ สำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำ คำควบกล้ำรอเรือลอลิง วอแหวน เรามาดูความหมายของคำควบกล้ำกันนะคะ คำควบกล้ำ คือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวผสมสระเดียวกัน โดยพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือลอลิง หรือวอแหวน คำควบกล้ำแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ คำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำแท้เป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน และพยัญชนะตัวหลังเป็น รอเรือลอลิง วอแหวน ออกเสียงควบกล้ำ เช่น กราบ แปรง กลอง กวาง คลอง คำควบกล้ำแท้ คำว่ากราบ กราบสะกดว่า ก รอ อา บ อ่านว่า กราบ กราบหมายถึงการแสดงความเคารพโดยประนมมือขึ้นเสมอหน้าผาก แล้วน้อมศีรษะลงจรดพื้น เรียกวิธีกราบไหว้ โดยให้อวัยวะทั้งห้าคือ เข่าทั้งสอง มือทั้งสอง และหน้าผากจรดพื้น เรียกว่า กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ คำว่าแปรง แปรง สะกดว่า ป รอ แอ งอ อ่านว่าแปรง แปรงหมายถึงเครื่องใช้อย่างหนึ่งทำด้วยขนสัตว์ ลวดพลาสติก ใช้ปัด หวี สีฟันทาสี เช็ด หรือขัดถูสิ่งของอื่นๆคำว่ากลอง กลองสะกดว่า ก ล อ งอ อ่านว่า กลอง กล อง หมายถึง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีทำด้วยไม้ ลักษณะกลม ใช้ตีด้วยมือหรือไม้ คำว่ากวาง กวาง สะกดว่า ก ว อา ง อ่านว่า กวาง กวาง หมายถึง ชื่อสัตว์เคี้ยวเอื้อง เป็นสัตว์กีบคู่ ลำตัวเพรียว ขายาว หางสั้น ตัวเมียขนาดเล็กกว่าตัวผู้ ส่วนใหญ่มีเขาเป็นกระดูกแข็ง ผลัดเขาทุกปี มีหลายชนิด คำว่าคลอง คลอง สะกดว่า ค ล อ ง อ่านว่า คลอง คลอง หมายถึง ทางน้ำ หรือลำน้ำ ที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำ หรือทะเล มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือที่ขุดขึ้นมาเพื่อประโยชน์ใช้สอย เรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ได้แก่ พยัญชนะจอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ ควบกับรอเรือ เช่น ไซ สร้าง สร้อย คำควบไม่แท้ที่มีทอทหารควบกับรอเรือ แล้วออกเสียงกลายเป็นซอโซ่ ได้แก่ ทรง ทราบ ซาม ทราย แทรก ทรุดโทรม มัทรี อินทรี นนทรี พุทรา คำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวเดียว เช่น ไซ สร้าง สร้อย ไซ ไซ อ่านว่า ไซ ไซ หมายถึง อย่างนั้น เช่นนั้น ทีเดียว สร้าง สร้าง อ่านว่า สร้าง สร้าง หมายถึง ทำให้มีขึ้น เกิดขึ้นด้วยวิธีต่างๆ ก่อขึ้น ทำ ปลูก สร้อย สร้อย อ่านว่า สร้อย สร้อย หมายถึง เครื่องประดับที่ทำเป็นเส้น เป็นสาย คำควบไม่แท้ที่มีทอทหารควบกับรอเรือแล้วออกเสียงกลายเป็นซอโซ่ ได้แก่ ทราบ ทราย อินทรี นนทรี พุทรา คำควบกล้ำไม่แท้ ทราบ ทราบ อ่านว่า ทราบ ทราบ หมายถึง ใช้ในข้อความสุภาพ พุทรา พุทรา อ่านว่า พุทรา พุทรา เป็นชื่อไม้ต้น กิ่งก้านมีหนาม ออกดอกเล็กๆ สีเหลือง เป็นช่อ ตามซอกใบ ผล มีทั้งลักษณะกลมและรี เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับวันนี้เราได้มาเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำกันไปแล้วนะคะ และคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำกันด้วยนะคะ และที่สำคัญ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ